สวัสดีครับ พบกับมิตซูคนกันเองกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เจ้าจะมารีวิวชุดแต่งที่เราจัดให้กับทางลูกค้าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตัวนี้เราจัดกระจังหน้า ให้สีดำแล้วก็โลโก้สีดำทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้เราจัด แม็ก ให้ของทาง Lenso RTK ขอบ 20 สีดำเงาขีบเงินนะครับ ขนาด 20 คูณ 9.5 นิ้ว Offset 20 พร้อมฝาครอบดุ้มล้อที่ครอบดิสเบรก และน็อตตกแต่งสี พร้อมยางนินโต้หมดกังวลเรื่องความปลอดภัย และยางระเบิดเมื่อรถใช้ความเร็วสูง เดี๋ยวไปดูในส่วนของคิ้วกันสาดกันนะครับ คิ้วกันสาดข้างเราจัดให้เป็นของแท้มิตซูเลยนะครับ ผลิตจากอะคริลิกคุณภาพสูง ติดตั้งแน่นหนาด้วยเทปกาว 3M และคลิปล็อกครับ ในส่วนของข้อเป้ามือจับเราจัดให้เป็นสีดำนะครับ คลิปแดงนะครับ ป้องกันรอยนิ้วมือและรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีครับ และทำให้รถดู สปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปเราไปดูในส่วนของคนขับกันนะครับ สครับเพจเราจัดให้เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะช่วยลดแสงสะท้อนแยงตากรณีเราเปิดประตูนะครับ TRITON รุ่นนี้มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางด้านคนขับนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัสทัชสกรีนนะครับ กระจก ตัดแสงอัตโนมัติช่วยลดแสงสะท้อนกรณีรถจากทางด้านหลัง เปิดไฟสูงส่องมานะครับ และที่สำคัญ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ พร้อมระบบพุชสตาร์ท และระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงและระบบช่วยชะลอความเร็วเพื่อเสริมความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ภายในก็จะกว้างขวางนะครับผมนั่งสบายไม่เมื่อยล้า ในส่วนของช่องระบายอากาศนะครับผม ทำให้ผู้โดยสารตอนหลัง เย็น เร็วมากยิ่งขึ้นครับ และ ในส่วนของช่อง USB นะครับผม ตัวนี้มีให้2พอร์ตนะครับผม ในส่วนของช่อง USB ฟิล์มนะครับเราจัดให้เป็นของฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับ ตัวนี้จะมืดนอกสว่างในนะครับผม ขับกลางคืนสบายมากครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องมิตซูคนกันเอง เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ